เนี่ยถ้าสมมติว่าผลออกมาว่าอ่ะมีโรคกับไม่มีโรค เนี่ยนะคะสองกลุ่มนี้ไม่มีโรคก็จบเลยคุณกลับบ้านไปอ่ะทีนี้ถ้ามีโรคล่ะคะทีนี้ไปไหนต่อคะ
อ่ะ ถ้ามีโรคกับไม่มีโรคใช่ไหมคะในส่วนของการไม่มีโรคนะคะทางเราก็จะ
ค่ะ
สนับสนุนเป็นอุปกรณ์ป้องกันค่ะไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยสารหล่อลื่นหรือว่า ยาที่กินก่อนสัมผัสเชื้อหรือว่ายาเพรพนะคะซึ่งสามารถป้องกันการติดเชื้อ
อืม
HIV ได้ 99% ค่ะ
อืมค่ะ
ในส่วนของคนที่มีเชื้อนะคะทางเจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็จะมีการประสานแล้วก็ อนุมัติการ รักษานะคะถามความยินยอมของผู้รับบริการค่ะว่าเรามีความพร้อมที่จะเริ่มยาไปในวันนั้นเลยไหมนะคะแล้วก็มีการทำแบบประเมินต่างๆว่าสามารถที่จะเข้ากระบวนการได้เลยหรือเปล่านะคะเพราะว่าจริงๆหัวใจสำคัญหลักเลยก็คือการเริ่มยาให้ไวที่สุดค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้ถ้าสิทธิ์การรักษาของเจ้าตัวเอ๊ะบางคนอาจจะใช้บัตรทองบางคนเป็นข้าราชการหรือบางคนอย่างพี่เนี่ยใช้ประกันสังคมเนี่ย แล้วเวลาเขาตรวจหรือเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายไหมคะหรือมันแตกต่างกันยังไงไหมคะในเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ
ในส่วนของกระบวนการค่าใช้จ่ายนะคะทางสมาคมของเราเป็นสมาคมที่ไม่แสวงหาผลกำไรค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
จะฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทองนะคะสิทธิข้าราชการหรือว่าประกันสังคมก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทุกสิทธิ์เลยค่ะ
อ๋อแล้วข้อมูลเรื่องการเจ็บป่วยมันจะไปลิงก์กับข้อมูลสุขภาพของคนคนนั้นที่อยู่ในระบบสิทธิสุขภาพของเขาไหมคะค่ะ
ในส่วนของสิทธิสุขภาพนะคะเราก็จะมีการให้เซ็นยินยอมในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลบริการตรงนี้ค่ะซึ่งจะอยู่ในกระบวนการหลังบ้านโดยที่เจ้าหน้าที่ที่จะเข้าถึงตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ด้านข้อมูลเท่านั้นนะคะก็จะเป็นส่วนตัวมากๆสำหรับผู้รับบริการให้หายห่วงในเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะทีเนี้ยหมายถึงสำหรับคนที่มาตรวจคือถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเข้าใจไปเองนะคะว่าเอ๊ะนี่สำหรับในกลุ่มแบบ LGBTQ+ หรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เนี่ยคือสำหรับคนทั่วไปได้หมดเลยใช่ไหมคะคนที่รู้สึกว่าเขาไปมีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะอาจจะติดโรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาอย่างนั้นไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
โดยจริงๆอยากทางอานนท์นะคะอยากจะแนะนำอย่างนี้นะคะว่าทุกคนนะคะคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสุขภาพในเรื่องของการตรวจ HIV ฟรีปีละ2ครั้งนะคะ
ค่ะ
ทุก ในทุกของพยาบาลสถานพยาบาลใกล้บ้านได้เลยค่ะแต่ว่าในส่วนของฟ้าสีรุ้งอะค่ะเราจะทำงานในกลุ่มของความหลากหลายทางเพศเป็นหลักนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่ทอดทิ้งในกลุ่มของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่มีความเป็นสเตรทนะคะเราก็สามารถที่จะรับบริการได้ในทุกภาคส่วนเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ ตอนนี้เนี่ยเราตรวจกี่โรคนะคะคุณอานนท์คะ HIV แล้วตรวจอะไรอีกบ้างคะค่ะ
มีตรวจ HIV ค่ะตรวจซิฟิลิสค่ะหนองในนะคะรวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หลากหลายชนิดเลยค่ะเพราะว่าเรามีความโชคดีค่ะที่เราทำงานภายใต้กับการทำงานร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติรวมถึงสคร12นะคะสำนักงานป้องกันควบคุมโรคติดต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะมีทางคุณพยาบาลนะคะ
ค่ะ
มาอยู่ที่คลินิกของเรานะคะในทุกวันอาทิตย์ก็จะครอบคลุมการรักษารวมถึงการปรึกษาและการตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เกือบทุกชนิดเลยค่ะ
อ๋อเอ๊ะไวรัส HPV ตรวจไหมคะ
ตรวจค่ะ
HPV ซึ่งอาจจะเป็นต้นทางของมะเร็งปากมดลูกนี่ตรวจไหมคะที่นี่ ค่ะ
ก็จะมีทางคุณพยาบาลรองรับในการตรวจอยู่ค่ะ
ค่ะ